เคยเห็นคุณพ่อคุณแม่ท่านทำงานไหมลูก
เคยครับ
คิดว่าท่านเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
จากใจเลยสงสารท่านไหมลูก สงสารคุณพ่อคุณแม่ไหมเวลาท่านไปทำงานมาเหนื่อย
สงสารครับผม
ๆสงสารเนาะ อายไหมเกิดเป็นลูกของพ่อของแม่
ไม่ครับ
ไม่เคยเลยเนาะบางครั้งพ่อกับแม่อาจไม่สมบูรณ์แบบเหมือนพ่อแม่คนอื่นเขา อาจจะให้ในสิ่งที่พ่อแม่คนอื่นเขาให้ไม่ได้ เคยโกรธท่านไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยโกรธเนาะ พรุ่งนี้จะบวชแล้ว วันนี้อะไรที่อยู่ในใจที่ลูกอยากจะพูด ความรู้สึกของลูกที่มีต่อพ่อกับแม่ อยากจะขอบคุณหรืออยากจะขอโทษอยากจะพูดอะไรให้ท่านได้ภูมิใจที่อุตส่าห์ทำเพื่อเรามาจนถึงวันนี้ บอกท่านเลยครับ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
บอกขอโทษได้ไหมถ้าเคยทำให้ท่านเสียใจ
ขอโทษครับที่ทำให้เสียใจ
มีอะไรจะให้คำมั่นสัญญากับพ่อกับแม่บ้างไหม
สัญญาว่าจะเป็นเด็กดีครับผม
ขอบพระคุณมาก แค่วันนี้ทำให้พ่อกับแม่ก็ภูมิใจแล้ว เอาละวันนี้อยากให้ลูกค่อยๆประนมสองมือบรรจงค่อยๆคลาน เอาส่วนที่สูงที่สุดไปกราบที่ตักของคุณแม่เลยครับ เชิญลูก กราบที่ตักของคุณแม่เลยค่อยๆเข้าไปครับ กราบเลย กอดคุณแม่หน่อยได้ไหมครับกอดคุณแม่หน่อย เอากราบคุณพ่อด้วยกราบคุณพ่อด้วย ขอบพระคุณมากๆกอดคุณแม่กอดคุณพ่อหน่อยกอดคุณพ่อหน่อยครับกอดคุณพ่อหน่อยนั่นแหละ เฮ้ ตอนนี้ลูกอายุเท่าไหร่ละครับ22โตแล้วคุณพ่อคุณแม่ยังห่วงไหมเขาโตแล้ว ยังเป็นห่วงไหมครับ เหมือนเดิมนะลูก จำไว้นะลูกไม่ว่าเราโตไปแค่ไหนพ่อกับแม่ไม่เคยมองว่าเราโตเลย ในสายตาของพ่อของแม่เราคือเด็กน้อย ที่น่ารักเคยกอดเคยอ้อน วันนี้อยากให้ลูกเป็นเด็กน้อยที่น่ารักของแม่สักวันได้ไหม เป็นได้ลองหนูลองนอนหนุนตักของคุณแม่หน่อยลองดูสินอนหนุนตักของคุณแม่หน่อยครับ นอนหนุนไปเลยดูสิ นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้หนุนตักใบนี้ อ้าวค่อยๆหลับตาลงเลยหลับตาลงลง
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่ เอ๋ย หั วงจริง แม่ไม่ทิ้ง ไปเลยนอนเสียเอ่ยตื่นได้เชยชมการ ฟังกล่อม ฟังเธอจอมขวัญ ฟังแม่รำพันให้สวรรค์ คุ้มครองเจ้า ถวยเท
ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้แม่จ๋าโลกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้โลกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้โลกฟัง
ว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอร้องเพลงให้พ่อ ฟัง เหนื่อยมามากนะ ลูกอยากให้พ่อพักบ้าง สิ่งที่พ่อหวังปล่อยวางให้ลูกสานต่อ จากกี่พอสอ พ่อ ก็ยังเป็นหนึ่ง กี่ความคิดถึง กี่รักตอบแทนไม่พอเถิดเหนือดวงใจ คือชายที่ชื่อว่าพ่อ พระเอกรูปหล่อในใจ ของลูกตลอดกาล
ขอบคุณมากครับลุกขึ้นกราบ ที่ตักของคุณพ่อเพื่อเป็นการขอบคุณ นอกจากคุณพ่อคุณแม่คนนี้แล้ว ยังมีคุณแม่คนหนึ่งหรือใครที่เขามีพระคุณกับเรานะลูกนะ
อยากบอก
ไปกราบท่านลูกู
ว่าล กคนนี้รักพ่อ
หายไปตามมาลูก
อยากจะขอ
ตามมาแล้ว
ร้องเพลงให้พ่อ
คุณแม่สาวนิช